เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในแบบจัดหนักจัดเต็ม มาพร้อมกับสี่บานเปิดแล้วสามลิ้นชักด้วย รุ่นนี้นะคะ มีช่องเก็บของลับซ่อนอยู่ด้วย มีตรงนี้ก่อนเลย ตู้ด้านล่าง แล้วก็ลิ้นชักขนาดใหญ่เริ่มเทิม ช่องพิเศษอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่วงหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายในหนึ่งนาทีกันนะคะ วันนี้มะนาวจะพาไปดูชุดห้องนอนที่เรียกได้ว่าเอาใจคุณลูกค้าสุดๆ เป็นชุดห้องนอนที่มีทั้งเตียงหัวเบาะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครบครัน หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีละอย่างกันมางดีกว่าว่าชุดนี้ทำอะไรมีอะไรและเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนั่นก็คือเตียงค่ะ เตียงรุ่นนี้นะคะจะเป็นเตียงหนังนะที่หุ้มไปด้วยหนังทั้งหมดเลยทั้งหัวเตียงและฐานด้านล่างมีเพชรให้ด้วยทั้งหมดเลยนะคะ และนอกจากตัวเตียงนี้จะมีไซส์ห้าฟุตและหกฟุตแล้ว เรามีที่นอนให้ ที่นอนตัวนี้จะเป็นที่นอนสปริงรับประกันหนึ่งปีในเรื่องของการยุบตัวเป็นแอ่งกระทะนอนได้จริงใช้งานได้จริงค่ะส่วนตู้เสื้อผ้ารุ่นนี้ขอบอกว่าเป็นไซส์สี่บานเปิดไซส์เมตรแปดสิบเดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในแบบจัดหนักจัดเต็ม มาพร้อมกับสี่บานเปิดแล้วสามลิ้นชักด้วย คุ้มค่ามากๆ งานแขวนคือมาเต็มใครชอบแขวนเสื้อผ้าจัดหนักจัดเต็มตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆค่ะ และตัวเครื่องแป้งนะคะ ขอบอกว่าตัวนี้คือพิเศษมากๆ รุ่นนี้นะคะ มีช่องเก็บของลับซ่อนอยู่ด้วย มีตรงนี้ก่อนเลย ตู้ด้านล่างแล้วก็ลิ้นชักขนาดใหญ่เริ่มเทิม ช่องพิเศษอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่สองชั้นตรงนี้เก็บได้ทุกอย่างกระจกบานใหญ่มีชั้นด้านบนอีก งานนี้คุ้มแน่นอนค่ะลูกค้า และความกว้างของโต๊ะเครื่องแป้งรุ่นนี้นะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่แปดสิบเซนค่ะ และสิ่งสุดท้ายลูกค้าจะได้ในเซตนี้ เป็นของแถมชิ้นใหญ่อลังการ เป็นโต๊ะวางทีวีขนาดเมตรหกสิบอย่างนี้เลยจัดหนักจัดเต็มเรียกได้ว่าเข้าเซตสวยงามมากๆทำอะไรได้บ้างเจ้าตัวนี้ เปิดให้ดูกันแบบรัวๆนี่คือแบบว่า ช่องมากมายมหาศาลขนาดนี้เมตรหกสิบคุ้มแน่นอน และเซตห้องนอนเซตนี้นะคะ จะมีทั้งหมดเตียงที่นอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะวางทีวีห้าชิ้นในราคา สองหมื่นเก้าร้อย เท่านั้น สองหมื่นเก้าร้อย เท่านั้น ใครอยากได้ต้องรีบจับจอง มีทั้ง ห้า และ หก ฟุตนะคะ หรือถ้าลูกค้าสนใจชิ้นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถซื้อแยกได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Klong9เฟอร์นิเจอร์ IG Klong9เฟอร์นิเจอร์และที่สำคัญ YouTube Klong9เฟอร์นิเจอร์ค่ะ กด Subscribe ให้พนาวด้วย และอย่าลืมติดตามว่าครั้งหน้าเราไปรีวิวอะไร เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบไหน อย่าลืมนะคะ Klong9เฟอร์นิเจอร์และพบกัน สวัสดีค่ะ